มันคือค่าใช้จ่ายครับ มันคือค่าใช้จ่าย แล้วท่านเกิดมาทุกคนเกิดมาแล้วมีทรัพย์สมบัติตรงนี้มันคืออะไร ท่านเอาระบบนี้กลับคืนมาครับ ท่านเอาระบบ ITS กลับคืนมาครับ ท่านเอาระบบ ITS มาจัดเก็บญาติพี่น้องของท่านเขาเรียกว่า Big Data วันนี้ท่านเกิดมาปุ๊บท่านไม่มีเงินวันนี้เราทำธุรกิจหลายคนมาคุยเรื่องเงินพ่อ Top Up to List คุณสื่อผิด Top Up to List การสื่อนะครับคือญาติพี่น้องของท่าน คือ คนที่เกิดมาปุ๊บมันมีเลยทรัพยากรนี่คือท่านประธานคิดได้ แล้วจัดระบบตรงนี้ให้ท่านแล้วมีคำพูดที่บอกว่าปลาเร็วกินปลาช้า ทุกท่านดูนะครับ เอาแค่10 บาทพอ เดี๋ยวผมจะกดไปเครื่องคิดเลขนะครับอันนี้นะครับเกิดมามีญาติเลยเนาะมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วแล้วทำยังไงครับท่านจะต้องพัฒนาและศึกษา Top Up to List ให้เข้าใจ นะครับ วันนี้ครับผมถามอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปต่อ V9 ครับจะเลิกใช้โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่น่าจะมีทางเลิกครับ น่าจะยิ่งใช้กว่าเดิมเยอะกว่าเดิมครับ
แล้วแสดงว่าทุกคนก็ไม่เลิกเหมือนกันจริงไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับถามไปอย่างนั้นแหละครับแต่คุณรู้ไหมครับ V9 คุณปรารถนาดีกับญาติสัก10 คนได้ไหมครับ ช่วยเหลือเขา ไหนๆก็จ่ายอยู่แล้วจ่ายเข้ามาอยู่ในระบบช่วยเหลือเขาได้ไหมครับ
ได้ครับได้
รู้ไหม V9 นี่คือหัวใจของธุรกิจครับที่ท่านประธานบอกว่าช่วยเหลือคนวันละ1 คน นี่คือหัวใจครับ เราปรารถนาดีกับผู้คนสัก10 คนได้ไหมครับชีวิตนี้ก่อนจะไม่มีชีวิตนี้อยู่ หาให้มันเจอครับเราปรารถนาดีกับเขาโอเคครับ V9 ครับปรารถนาดีแล้วเจอแล้ว10 คน คิดว่า10 คนเนี่ยการดำรงชีวิต ของเขาเนี่ยต้องใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตไหมครับ
เหมือนกันเลยครับ
ใช้เนาะ
โดยส่วนใหญ่ก็ใช้แบบเดียวกันเลยครับ
ทุกคนแนะนำคนละ10 V9 มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
100
1ใช่ครับ V9 ครับคน100การดำรงชีวิตของเขานะครับก็ไม่แตกต่าง จากคน10 คนครับแนะนำคนละ10ครับ เป็น 1,000 ครับ
1,000 ครับผม
1 คนแนะนำคนละ10ครับจะเป็น 10,000 ครับ V9 ครับ ในองค์กรเรามี 10,000 คนเกิดจากใครครับ 10คนเราที่เราปรารถนาดีกับเขา 10,000 คนนี้เราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเลย แต่เรารู้จักคนแค่10คนเท่านั้นเอง นี่ครับคือหัวใจในการช่วยเหลือ วันนี้จะทำธุรกิจ ITS หรือไม่ทำก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตต้องจ่ายอยู่ไหมครับ
ถูกครับ
จ่ายอยู่ถูกต้องครับนี่ครับ ท่านประธานคิดเรื่องราวแบบนี้ไว้ให้พวกเรา มันไม่ใช่เฉพาะแค่อินเทอร์เน็ตนะคุณต้องกินข้าว คุณต้องใส่เสื้อผ้า ตั้งแต่24ชั่วโมงน่ะเช้าจดเย็นเย็นจดเช้าตั้งแต่เกิดยันตายอ่ะ มันจะวนกันอยู่เงี้ยนั่นคือ รายจ่ายหมดเลยอ่ะ แล้วทุกอย่างเข้ามาอยู่ในระบบนะครับตามแผนธุรกิจวันนี้ผมไม่เจาะลึกนะครับโอเคนี่แหละครับผมบอกว่า ธุรกิจจะทำให้ทุกท่านจะประสบความสำเร็จ นะครับ โอเคนะครับวันนี้พอได้ไหมครับจริงๆมันมีต่อ เอาไว้ต่อภาค2เนาะเดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ V9 ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณโค้ชวิเชียรครับ